อ้าว
ชาวราศีตุลนะครับ เรามาลงกันตรงนี้เลย
ตุลครับ
ชาวราศีตุลพิมพ์เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์คำถามเอาไว้นะครับว่าเดือนกรกฎาคมเนี้ยเดือนหน้าเนี่ยชาวราศีตุลจะเฮงจะปังในเรื่องไหนการงานการเงินความรักหรือโปรเจกต์ที่คุณคาดไว้ มันจะเป็นไปตามเป้าไหมพิมพ์คำถามมาทางทีมงานเลยครับ
มาแล้วครับคำถามลูกโดนฟ้องขึ้นศาลจะมีทิศทางดีไหม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการขึ้นลงขึ้นศาลจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม
นะครับ ต้องได้ไพ่อะไรนะ
The Justice ครับ The Justice ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้ามีโดนเอาเปรียบโดนโกงขึ้นลงขึ้นศาลใครได้ไพ่ใบนี้
อ๋อ
99.99% มักจะไม่พลาดแล้วก็จะชนะด้วยเช่นกัน
แต่ถ้าไปเอาเปรียบเขาอ่ะ
ถ้าไปเอาเปรียบเขาอันนี้ผมพูดตามไพ่นะยังไงคุณก็โดนแต่โดนด้วยความยุติธรรม
อ่า อ๋อ
เช่น คุณโดนแบบอย่างนี้สมมุติว่าคุณไปทำผิดนะครับอาจจะได้ลดโทษมาหรืออาจจะอะไรที่มันแฟร์ๆคุณก็รับได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้แบบแฟร์ๆได้แบบแฟร์
ไม่ใช่ว่าคุณทำผิดแล้วคุณจะไปชนะนะ
ๆ
มันไม่ได้เพราะ Justice มันบอกว่ากระบวนการยุติธรรมหรือกระบวนการศาล นะครับ
ได้แฟร์ๆครับ
ได้แฟร์ๆกันทุกฝ่าย
อ้าว
ชาวราศีตุลครับ
มาเลยครับคนราศีตุล
ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 21 กันยายนถึง 20 ตุลาคมนะครับ
นะครับคนที่อยู่ราศีตุลใครบ้างนะครับรีบส่งกระแสจิตมาครับเพราะไพ่ Dr. Thames Tarot card เนี่ยเราใช้จิตสื่อ นะครับไม่ต้องจับไพ่ไม่ต้องทำอะไร
โอเค
นะครับจิตคุณสื่อถึงไหนก็ แม่นถึงนั้นแหละครับ
โอเค ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะดูซิว่าชาวราศีตุลนะครับประจำเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตพร้อมกันครับ
ครับ นะครับในการเลือก ไพ่นะฮะสำหรับที่จะดูพื้นดวงของคนราศีตุลนะครับก็จะเลือกทั้งหมด10ใบนะครับ นะเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตตลอดเดือนกรกฎาคมนะฮะปี 2566 ตอนนี้เลือกได้ครบแล้วนะครับเรามาลุ้นกันดูครับว่า เดือนหน้าของคนราศีตุลจะเป็นยังไง
ชาวราศีตุลนะครับ ชาวราศีตุลถ้าเป็นผู้หญิง
ถ้าเป็นผู้หญิง
คุณเป็นคนที่มีอำนาจ หมายถึงว่าคุณมีอำนาจบริหารจัดการในหลายๆเรื่องหมายถึงว่าคุณเป็นหัวหน้าคนเจ้าของกิจการหรือลูกน้องเป็นผู้ชายก็เกิดขึ้นได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชายชาวราศีตุล คุณจะเขาเรียกว่าอะไรอยู่ใต้อำนาจของผู้หญิงหรือถ้าคุณมีแฟนคุณจะยอมแฟนในช่วงนี้ช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องยอมเขา
ที่คุณเคยยอมอย่างไรคุณยอมไปเหมือนเดิมอย่างนั้น
ก็ต้องยอมต่อไป นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือช่วงนี้อาจจะลุยเรื่องงานหนักหน่วงหน่อยช่วงเดือนกรกฎาคมอาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างสำหรับชาวราศีตุลและรวมทั้งไพ่คำว่าต่างประเทศต่างชาติอาจจะหมายถึงว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับว่าต่างประเทศต่างชาติสจวตแอร์ศุลกากรหรือการนำเข้าส่งออกก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีตุลนะครับเดือนกรกฎานี้
ครับ อืม ครับ Import Export
ถูกต้อง แต่คุณจะทำงานในสิ่งที่คุณกำลังทำเนี้ยไม่ว่าคุณนำเข้าส่งออกหรืองานเฉพาะด้านไพ่ใบนี้คือบอกถึงว่า Three of Pentacles หมายถึงว่าการทำงานโชคดีเรื่องของการทำงานธุรกิจการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำงานในสิ่งที่ได้รับมอบหมายนั้นน่ะจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับอย่างแน่นอน
อืม
นะครับแล้วก็พูดถึงว่าความมั่นคงหรือคำว่าครอบครัวอาจจะทำงานอะไรที่มันมั่นคงมากขึ้น
ครับ
อาจจะทำงานอะไรที่รู้สึกว่าชัดเจนทำแล้วตรงนี้โอเคระยะยาวได้
ครับ
นะครับ ส่วนคนรักนะสำหรับคนที่มีคนรักคนรักคุณจะได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายคุณก็จะได้
อืม ก็มานั่งสมมติว่ามานั่งบ่นทุกวันทุกวันเลยว่าเอ๊ะจะได้ไหมตรงนั้นจะได้ไหมตรงนี้
สรุปว่า
บอกไปเลยว่าได้
ได้มีโอกาสที่ว่าจะได้แต่ปัญหาของชาวราศีตุลนะครับก็คือเหมือนแบกภาระอะไรบางอย่างแบกความรับผิดชอบหลายสิ่งมากงานราษฎร์งานหลวงเต็มไปหมดเลยปัญหาของคุณชาวราศีตุลในช่วงนี้
อย่างนี้เนาะ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการเงินเก็บเงินไม่อยู่นะ
อื
ชาวราศีตุลช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณเหมือนต้องมีเหตุให้จ่ายหรือต้องอะไรบางอย่างที่เงินจะต้องออกนะครับ
ม
และคุณมีความรู้สึกว่าช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงที่ช้ามากเหมือนคุณกำลังรออะไรบางอย่างไม่ว่ารอยอดรองานหรือคุณกำลังทำอะไรบางอย่างรู้สึกว่าทำไมมันยังไม่เสร็จสักที
อืม ครับ
แต่สุดท้ายท้ายสุดมาอีกแล้ว
นี่
หมายแฮร์รี่พอตเตอร์แสดงว่าช่วงเดือนนี้ก็หลายๆราศีก็ประสบความสำเร็จ
พกมาด้วยหรือเปล่าเห็นเปิดทุกราศีมีทุกราศีเลย
<laughs> ชาวราศีตุลนะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรก็ตามสำเร็จอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับคุณก็แบบว่าขอพรสักนิดนึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
คนเราจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องบวกเฮงผมจะบอกลูกๆอย่างนี้เสมอ
ครับ
นะครับนี่พูดโดยภาพรวมของชาวราศีตุลนะครับเรามาเจาะลึกกันดูซิว่าชาวราศีตุลฝากคำถามมีอะไรบ้างเอ่ย
ก็ลูกโดนฟ้องขึ้นศาล
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องศาลหรือเอาอย่างนี้
ความยุติธรรมที่จะได้รับ
ความยุติธรรมที่จะได้รับมันจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความรักของชาวราศีตุลที่เขาถามมานะ
ครับ นะฮะ
เรามาดูกัน
รู้สึกเรื่องความรักนี่มาทุกราศีเลยนะตั้งแต่ราศีกรกฎเป็นต้นมานะ ครับ
เรามาดูกันชาวราศีตุลนะครับ ลูกโดนฟ้องนะครับนึกถึงนะครับเรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้าง
อ้าว นะครับในการเจาะลึกเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมจะได้รับมากน้อยเพียงใดนะครับดร.เทมจะเลือกไพ่ทั้งหมด6ใบนะครับ7ใบนะครับ7ใบขึ้นมานะฮะ เพื่อเจาะลึกในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย แหม
โอ้ ต้องพูดตามตรงนะจะไม่อวย เรื่องคดีความของชาวราศีตุลรวมทั้งลูกที่โดนฟ้องผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ไพ่ใบนี้มันบอกว่าลังเลใจกังวลใจ คิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มแบบเครียดไมเกรนขึ้นซึมเศร้าก็เกิดขึ้นได้ ต้องชดใช้เรื่องของการเงินหรืออะไรบางอย่าง ใช้คำนี้ เหมือน มีปัญหาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้าหรือทำอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกขัดแย้ง ไพ่พระสังฆราชเหมือนโปร่งเหมือนกันนะไพ่พระสังฆราชโปร่งมากเลยปัญหานี้ผมบอกเลยนะว่าไม่ง่าย แล้ว The Death ผมไม่รู้นะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือเปล่าหรือไม่ก็การแบบพลัดพรากหรือการที่มีปัญหาเลิกลา แตกแยกหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ผมไม่รู้ว่าปัญหาของ คดีความนี้ยังไงเอาง่ายว่าไม่ง่ายเลย
คำตอบไม่ไปในทางที่ดี
ไม่ในทางที่ดีเลยอันนี้เป็นเคสที่แบบ นะ
ก็ไพ่บอกให้ปลงครับ
มันต้องปลงอ่ะคือจะให้บอกว่าสำเร็จมันก็ไม่ได้
ครับ
ผมต้องพูดตามไพ่จริงๆแล้วกันอันนี้เป็นดวงเฉพาะ The Personal นะจริงๆควรดูส่วนตัวดีกว่า
ถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้นะครับก็ติดต่อ Dr. Thames ดูเป็นการส่วนตัวดีกว่านะครับ
พอไพ่พระสังฆราชขึ้นเหมือนปลงแล้วก็ลังเลใจคิดเครียดกังวลใจ เรื่องเงินหรืออะไรต้องจ่ายเงินชดใช้ อิจฉาริษยา The Death ไม่รู้นะการตายการพลัดพรากหรือการแยกย้ายอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ใช้คำนี้ นะครับอาจจะหนักหน่วงนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
นั่งลงหน่อยนะ
อ๋อหนักหน่วงนิดหนึ่งหน่อย
ฮะ ครับยังไงก็เป็นกำลังใจครับนะครับขอให้ความยุติธรรมถูกต้องเสมอ
นะครับ อ่ะราศีตุลนะครับความรัก
ความรักความรัก เอาดูสิครับ unlucky in game ไปแล้วนะจะ lucky in love ไหม แล้วฉันจะเลือก6ใบนะครับสำหรับคนราศีตุลนะฮะสำหรับเรื่องความรักประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ ทำไมคนราศีตุลเป็นอย่างนี้นะ
ราศีตุลนะเอาตรงๆ ความรักอ่ะจะเหมือนจะสมหวังแต่ก็ไม่สมหวังซะทีเดียวสำหรับทุกคน
ใช่
เพราะไพ่ The Death มันขึ้นมาเพราะว่าการเลิกลาการพลัดพราก สำหรับบางคู่อาจจะไม่ใช่ทุกคู่หรอกแต่สำหรับบางคนบางคู่นะคุณจะหัวร้อนใส่กันมากเรื่องความรัก
อารมณ์นี่ต้องเก็บให้ดีเนาะ ครับไพ่ขึ้นมาละ
อุปสรรคเยอะเหมือนต้องสู้อะไรบางอย่างขาดสภาพคล่องทางการเงินเหมือนต้องแบกภาระแบกปัญหาทำให้หงุดหงิดใจกันทำให้ความรัก
ครับ
มันไม่เดินอ่ะอาจารย์
ใช่
เหมือนต้องลุยในเรื่องของงานเอางี้
เดือนนี้ไม่ใช่เดือนแห่งความรักคุณแล้วกัน
ไม่ใช่เรื่องของความรักของชาวราศีตุลเอางี้ต่อให้คุณมีปัญหาเรื่องของความรักต้องใจเย็นๆรอให้ผ่านพ้นในช่วงเดือนนี้ไปก่อนเพราะว่าจะทำอะไรก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆคุยกันละกันเนาะใช้คำนี้เลย
อย่าหัวร้อนนะเพราะไพ่มันบอกว่าหัวร้อนอ่ะ
อย่าหัวร้อนมากเพราะมันขึ้นเลยครับว่าการหัวร้อนบางครั้งอาจจะพูดไม่เข้าหูแปลว่าทะเลาะกัน
อย่าใช้อารมณ์เข้าหากันอย่าใช้อารมณ์เข้าหากัน
ทะเลาะกันมีสิทธิ์จะเลิกกันได้นะครับ The Death คือการเลิกลาถ้าพูดถึงความรัก
หลายครั้งที่ผ่านมาอาจจะทะเลาะแล้วไม่เลิกแต่สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้
เลิก
ทะเลาะกันมีเลิก